หลังจากที่เราทำเมนูต้มผู้กองไปก็มีคนชื่นชอบเยอะครับ วันนี้เราก็มาดัดแปลงทำอีกครั้งหนึ่งให้แซ่บกว่าเดิมครับ วันนี้เราจะทำเป็นต้มแซ่บผู้กอง หรือว่าต้มแซ่บผักกาดดองกระดูกอ่อนหมูนั่นเองครับ ต้มแบบแซ่บๆสดน้ำร้อนๆเนี่ยคล่องคลอดีจังครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ ลงมือต้มกันเลยครับ อันดับแรกก็ใส่น้ำลงไปก่อนครับผม วันนี้เราใช้น้ำประมาณ 1,700 มิลลิลิตรนะครับผม หรือว่า 1 ลิตรกว่าๆนะครับ เกือบๆ 2 ลิตรครับ จากนั้นก็ใส่ซุปก้อนหมูลงไป 1 ก้อนครับผม ผงปรุงรส 1 ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวครับ ใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับผม ประมาณครึ่งกระบวยนะครับ 3 ช้อนโต๊ะหรือว่า 3 ช้อนกินข้าวครับ ต้มให้น้ำเดือดก็ใส่กระดูกอ่อนหมูลงไปได้เลยครับ วันนี้เราใช้กระดูกอ่อนหมู 500 กรัม หรือว่า 5 ขีดนั่นเองนะครับ ถ้ามีรากผักชีก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ ใส่กระดูกอ่อนหมูลงไปต้มสักพักหนึ่งครับ ก็จะมีฟองอากาศขาวๆลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ตักออกบ้างก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามน่าทานครับ ใช้เวลาต้มไม่ต้องนานนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เอาแค่พอกระดูกอ่อนหมูสุกนะครับ ช่วงกระดูกอ่อนหมูเนี่ยจะมีความนุ่มอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องต้มนานก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้เปื่อยเนี่ยก็ต้มต่อได้ตามชอบนะครับ ถ้าน้ำยุบลงหรือว่าแห้งก็เพิ่มเติมน้ำได้ตามชอบเลยครับ จากนั้นครับเราก็จะใส่เป็นผักกาดดองลงไปครับ วันนี้เราใช้เป็นผักกาดดองกระป๋อง 2 กระป๋องนะครับ กระป๋องละ 150 กรัมนะครับ 2 กระป๋องก็ 300 กรัมนะครับ ใครจะใส่น้ำลงไปด้วยก็ได้นะครับ ใส่ผักกาดดองลงไปแล้วก็ใส่ตะไคร้ตามลงไปได้เลยครับ ประมาณสัก 2 ต้นนะครับ เราใส่ทีหลังเพราะว่าต้องการให้สีของตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยยังเขียวสดน่าทานนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ ประมาณสัก 3-4 ใบนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูเพื่อเป็นลูกโดดนะครับ ประมาณสัก 10 เม็ดครับ สีเขียวสีแดง ใครจะทุบหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ทุบก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วครับก็ใส่เป็นผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ตามชอบครับ ใส่พริกแห้งคั่วตำนะครับ ประมาณ 1 ช้อนเต็มๆครับผม ถ้าใครชอบแซ่บมาก 2 ช้อนครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีเลยครับผม น้ำมะนาวสัก 2 กระบวยนะครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ชิมก่อนก็ได้ครับผม แล้วก็ปรุงได้ตามชอบนะครับ ถ้าใครชอบแบบว่าต้มน้ำเยอะๆซดน้ำเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าผมว่าประมาณนี้กำลังพอเหมาะกับเนื้อหมูนะครับผมชอบรสชาติใดเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นชอบเค็มนะครับก็สามารถเติมได้วันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำปลานะครับเพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็จะมีซุปก้อนด้วยนะครับรสชาติเค็มอยู่แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เพิ่มเติมได้ครับผม เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับผมต้มแซ่บผู้กองหรือว่าต้มแซ่บผักกาดดองกระดูกอ่อนหมูของเราครับร้อนๆซดน้ำเนี่ยคล่องคลอดีแท้ครับใครที่ชอบเมนูแซ่บๆแบบต้มยำต้มแซ่บก็ลองไปทำทานกันได้ครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ